สวัสดีครับ หมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผมครับ วันนี้มีการพยากรณ์นะครับผม ดาวเสาร์นะครับผมใครๆก็กลัวกันนะครับ ผมว่าดาวเสาร์หมายความว่าอะไรนะครับผม จะมีการย้าย วันที่ 1 มีนาคม 2566 นะครับผมแต่ละอันแต่ละราศีเนี่ยจะมี pattern ที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเข้าในภพที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ดาวเสาร์นั้นได้ย้ายเข้าในเรือนธาตุลมราศีกุมกันนะครับผมแต่ละราศีก็จะ มีการ พยากรณ์ที่ไม่เหมือนกันมีเอฟเฟกต์ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับผมเพราะว่าแต่ละราศีนั้นจะไม่เหมือนกันครับผมครับก่อนอื่นนะครับผมฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผม ครับไม่ต้องกลัวนะครับผมดาวเสาร์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม ครับมาที่การพยากรณ์นะครับผมการย้ายของดาวเสาร์นะครับผม ราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมลัคนาราศีพิจิกอยู่ตรงไหนนะครับตำแหน่งนี้นะครับผม ลัคนาราศีพิจิกนะครับผมครับดาวเกษตรนั้นเป็นเลข3ก็หมายถึง ผู้ที่มีความมุ่งมั่นผู้ที่มีความ บึกบึนอดทนนะครับผมในใจนั้นสู้อยู่ตลอดเวลานะครับผมสัญลักษณ์รูปแมงป่องของเรานั่นเอง ครับจากการย้ายของดาวเสาร์ตัวเก่านะครับผมดาวเสาร์ตัวเก่านั้นอยู่ในตำแหน่งนี้ ราศีมังกรนะครับผมจะยกขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็เสาร์ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมครับเข้าในราศีกุมกันนะครับผม2 ปี ครึ่ง ราศี ดาวเสาร์นั้นเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟ แล้วก็ตำแหน่งเดิมของเขานั้นก็คืออยู่ในตำแหน่งนี้จะเข้าไปใน ตำแหน่งราศีกุมนั่นก็คือบ้านของดาวราหูนั่นเองเลข8ตัวนี้นะครับผมครับ การพยากรณ์นั้น อันดับแรกเลยเราก็ดึงจากตรงนี้ก็คือภพของสหัชชะ1 2 3ภพสหัชชะนะครับผม จะเข้าที่ภพ พันธุนะครับผมอาจจะมีข่าวดีๆแน่ๆเลย อันดับ1นะครับผม ขอเป็นเรื่องของการพยากรณ์ในเรือนก่อนนะครับผมเรือนอันดับแรกคือเรื่องของสหัชชะ2 ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับผมปัญหาเรื่องของพี่น้องญาติพี่น้องกัน เข้าหน้ากันไม่ค่อยติดมีปัญหา อึงทึงตึงกันอยู่ตลอดเวลานะครับผมในเรื่องของญาติพี่น้องกัน หรืออาจจะเป็น น่าจะเป็นพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมีลักษณะ อึนทึงตลอดกันอยู่ตลอดเวลานะครับผม ปัญหานั้น ยกออกแล้ว ยกไปอยู่ข้างบนแทน เอาคราวนี้ปุ๊บ ปัญหาต่างๆจบไปเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งของไฟที่บอกว่าเป็นดาวธาตุไฟอยู่ในเรือนธาตุลมนะครับผม คราวนี้ได้เวลา ญาติพี่น้องกัน ถึงเวลามาสนุกสนานเฮฮากันได้แล้วเพราะว่าเป็นธาตุลมลมลำเพยครับผม คล้อยตามกันไปครับมีอะไรก็สนุกสนานลุยกันไป อันนี้คือหนึ่งอันที่บอกว่าเรื่องของญาติพี่น้องนะครับจะดีขึ้น ที่มีปัญหากันจะแย่จะดีขึ้นแน่นอน พอย้ายที่บอกย้ายขึ้นมาในตำแหน่งนี้ปุ๊บ ดาวเสาร์เราเข้าตำแหน่งอะไรเข้าตำแหน่งพันธุคราวนี้ มีเฮที่สองก็คือ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของที่ดินเรื่องของทรัพย์สมบัติทั้งหลายนะครับผมเข้าในตำแหน่งคู่มิตรกัน เป็นจังหวะดีของชาวราศีพิจิกนะครับผมท่านใดนะครับที่ทำการเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ห้องเช่าห้องชุดทั้งหลายนะครับ ได้จังหวะดีๆในชีวิตแล้ว2 ปีครึ่งตรงนี้ก็มีเกณฑ์นะครับอาจจะมีคนมาขอเช่าที่ ใครมีห้องให้เช่าอยู่ก็อาจจะมีคนมาเช่าขอเช่าที่ดินใครปล่อยอยู่มีเกณฑ์นะครับผมที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ได้ ก็คือ2เรื่องที่ดีๆที่จะเกิดขึ้น เป็นเรื่องของ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่อื่นทึนกันอยู่แล้วก็ เรื่องของทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ตัวนี้จะเป็นเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นในการย้ายของดาวเสาร์2 ปีครึ่งนะครับผมมันจะ ดาวเสาร์นี่มีลักษณะ ช้าเพราะว่ามัน2 ปีครึ่งไม่เหมือนดาวอื่นดาว1ดาว4ดาว6ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์นะครับผมจะช้าจะเดินเร็ว การเปลี่ยนแปลงนั้นเห็น ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากหรืออาจจะไม่ค่อยเกิดด้วยถ้าไม่มีมุมที่มากระทบกัน ครับในจุดนี้นะครับผม ค่อยๆทำค่อยๆทำ อ่ะแล้วเรามาเข้าของลักษณะของการพยากรณ์แบบเรือนธาตุกันบ้างเรือนธาตุที่เมื่อกี้เราพูดถึงไฟอยู่บนลมลำเพยกันเนี่ยนะครับผม ครับดาวเสาร์ มันก็แปลถึงความ มืดได้อย่างชนิดหนึ่งนะครับผมว่าเป็นเรื่องของลักษณะของความทุกข์ ความทุกข์นั้นเกิดจากอะไรดาวเสาร์นั้นไปอยู่บนเรือนของบ้านของ ดาวราหูนั่นเอง ครับ ชาวราศีพิจิกนั้น พอดาวเสาร์ไปอยู่บนเรือนของบ้านเลขราหูตัวนี้ ใครๆก็รู้ว่าราหูเป็นพวกหลงไหลมัวเมาเชื่อถือไม่ค่อยได้ ความรู้สึกของตรงจุดนี้ก็เลยจะมีความรู้สึกไม่ค่อยเชื่อใจไม่ค่อยเชื่อถือใคร จะมีความรู้สึก ต่อให้ได้ของมาก็จะเก็บไว้คนเดียวได้ของมาก็จะไม่แบ่งปันให้ใคร จะมีลักษณะเป็น คิดเยอะคิดมาก อันนี้คือจุดของปัญหาที่จะเกิดขึ้นในข้อดีก็ยังมีข้อเสียอยู่จะเกิดความ อึดอัดใจอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สมบัตินะครับผม ครับก็ในช่วง2 ปีครึ่งนะครับผมขอให้ชาวราศีพิจิกทุกๆคนนะครับโชคดีนะครับผม จบกันไปแล้วนะครับผมของแต่ละลัคนาราศีกันนะครับผมดาวเสาร์ย้ายนะครับ ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับผม มันจะมีปัญหามันจะมีอะไรทุกคนต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคกันไปให้ได้นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม ครับการพยากรณ์นี้นะครับ ผมมาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ผมถนนหนานจิงลู่นะครับวิวสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับ ผมขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆนะครับ ผม ที่ให้มาที่จุดนี้นะครับ ผมครับก่อนจะจบกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอีกทีนึงครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ